อยู่ด้านต้นเพิงเออเราสิไปข้ามอยู่ด้านต้นเพิงเนาะไม่ใครเห็นน้องคิมกันทักหาเด้อครับไปเออตอนนี้แมนกำลังจะไปต้นเพิงก่อนเนาะแมนแหลแล้วก็เขาสิไปข้ามอยู่ด้านต้นเพิงเอาแมนวันนี้เขาสิไปแบบครอบครัวเด้อประมาณซิฟคนนี่แหละสองคันรถเนาะเออแล้วก็เขาไปเจอกันอยู่ไทยเนาะเขาติดตามเบอร์มาวัอนี้น้องคิมอ่า หา FC ไปเที่ยวหรือว่าไปชมวิวอยุทธเหวใดเนาะเหรอน้องพีมจะคอยทะยงจะคอยทยอยอน่ยเอาคลิปลงให้เบิ่งเด้อะแต่มืัอนี้กะคุณพ่อขับคือเก้าแถวพ่อขับรถคือเก้านะอ้กี้แตงก็มามีน้องกีมาน้านาะกีสบายดีได้สบายดีคำว่าสบายดีสบายดีเอ้ยอายทุกคนอายไปหาเปิดเบอร์กันเลย

มีคนมีคนมาเลน่นออกกำลังกายเลยหรยยยนะอะุยแล้วไปลงเด้อเค่ที่สวยงามไปไปไปเดินทางปลอดภัยนะคุณแม่นะมันพอนะอเออจิจักเฮกตอนนี้นโอ้ยเจอกันเดอ้อไทยแลนด์มันบรรยากาศยามเศร้าเนะทุกคนเนาะออกมาแต่เศร้าเลย านต้นพึ่งแล้วเนาะกำลังกำลังเดินทางเข้าสู่เทศบาลเมืองต้นพึ่งเอื้อที่สิมุ่งหน้าไปยังด่านด้านหม,มอมมาหน่อย คนกำลังจะลงไปขึ้นนทเไทกีาเอากาาอยู่นี่แล้นี่น้ำทะเลทะเลยังโบแมนทะเลได้อ้น้ำลงเน <Pis ces S 2> าะเขาจะไปแมนเล่ เฉยเฉยมากเอลอยไทยเขบอพ่อับนี่คือขั้นใหม่กะได้คิวเฮ่อหนอได้ิเฮือบินนอดไปนะไปนไปลงอ้าวเขาไปขั้นใหม่เอ่คิมกำลังจะไปสายเออกำลังจะขึ้นเรือปข้าไปเลย

ไปคลิปไปไทยอ่าข้ามไปไทยเนาะกำลังขี่เหือ้อค้นหลายนะ รอแล้วค <So S 1> oh, ่ะท oh, ุกคนมาไทยต้องพูดภาษาไทยนะแต่ฮาพูดไม่เก่งพูดไทยปนเรโ้โอ้ยจ่ายงมาตกจปจับนกาัันตาเเนเนาะอ่า้าวบจัดสางกะเนาะ Kinh đó Ơi, sao thưa cá thôi thưa thôi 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 นคนุณลุคุณป้าคุณพ่อคุณอาคุณน้านี่ทุกคนสุดแดนไทยที่ริมโขงเมืองเชียงแสนพาลูกขึ้นไปบนเลยขึ้นไปเต็กกันไ้นเลย

ตอนนี้แมนลอยู่ตลาดหมูปิ้งมูปิ้งนบ่หาต้งนี้จับหวะติกบีฟเสื้อหางอีซื้อหางยสิบาทจักบาทดอะสิบบาทเอากี่อันกสองอันมากินหรอหมูปิ้งน Mù vàng đấy hả này, bắt bắt cho, á, ông tiền ở đây nè, nó sẽ lấy thòng sửa mẹ này, lắc lục, ơ, này khéo quá, ở đây lướp tổ này, con lại, khẩu kính, rất คลิปนี้น้องๆคลิปจะไปตอน EP สองเนอะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอโดวลาไปก่อนอย่าลืมเกิไล่กเแชร์กใส่กเกลือกไ่นะกดกัมในเลยคลิปน้องมีกำลังเสร็จะต้ตงเป็นในเด็กที่ข็งแรงใเ่คลิป